ของเล่นชุดใหม่
มันก็เลยถามว่าถ้า
จอมโจรปลาสลิด
บอกนกสิพี่รอชวนแล้วนกบอกกดหา
จอจอน ลูกสอง
จอมโจรปลาสลิด
ไม่เป็นไรตรงนี้
ขนาดยิงตรงนี้ยังยิงไม่โดนนะปลาสลิด
มันบอกเอองั้นเดี๋ยวโทรไปหานกก่อนวะ
ยิงแมงวัน
โอ้มันไม่ยอมมันจะให้ลูกไปกับพี่ได้เลยมันโทรว้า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 
ยิงแมงวันรักษาปลาสลิดเอาไว้โอ้โห
มันไม่ฟังหนูเลยพี่ลุง
มันคงคิดว่าเออมันไม่มีมันไม่ได้พาไปมันก็จะพาไปกับพี่
พังพังเอาเอาเอา
เออมันไม่ได้พาไปมันก็จะให้หนูไปพี่ลุงแล้วหนูก็เลยบอกว่าแล้วถ้าพี่ลุงไม่มา
จอมโจรปลาสลิด
มึงก็ทำไงแล้วกูจะไปได้ยังไงมันก็เหมือนกันเลยพี่ลุงมาไม่มา
ปกป้องปลาสลิดเท่าชีวิต
ไปพี่ลุงอะลุงก็พากูไปแม่
แมงวันมาตอม นี่ไงตอมแล้วเนี่ย
เลยปวดจับมันไป
จะโดนไหมเนี่ย
มันว้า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 ห่าวหนูไม่ไปจะให้หนูไปให้ได้เลย
เอาแล้วเว้ย
เออนัดแรกไม่เป็นไรนะ
นั่นสองก็ไม่เป็นไรก็ไม่โดนเหมือนเดิม
เดินไปได้จะ
จอมโจรปลาสลิด อุ้ย วันนี้คลองหน้าบ้าน
จานยังไม่ได้ล้างเลยเนี่ย กระมังแม่เพื่อนอย่างถ้วยติดจานเอง
ผักตบเต็มเลยครับเขียวกระจีเลยครับดูดิครับ
อันนั้นมันไม่เปื้อนหรอกของไม่
อยู่กับจอมโจรปลาสลิด
ไปเอาปลาสักที่มานะ อ๋อ
ปกป้องปลาสลิด
จานไม่ได้ล้าง
ปอปอ
ยิงแมงวันไม่เคยถูก
กระมัง ไอ้ลูกอะไรหนูว่าไปแช่ล้างในกระมัง
อะไรกันแก๊ป จับล้างแล้วหนูเอาฟองน้ำไปลูบข้างกระมังนึงไงหนูได้ไปติดชามมา แม่ล้างไม่เคยเห็นมีเลย
หนูล้างเสร็จหนูก็ล้างกระมังเนาะ
เป้งไม่โดนเหมือนเดิม
ล้างกระมังแล้วเลยเอาไปลูบชามมันก็ไม่
เป้งไปไหนก็ไม่รู้
ไม่ ไอ้หนูล้างจานเสร็จแล้วหนูก็มาล้างกระมังแล้วเนี่ยนะไอ้เศษเนี่ยมันออกมาจากกระมังนี้
ส่วนอันนี้คือปลาสลิดนะครับอันนี้สมุนไพรกำลังแห้งนะครับ
ป๋า ป๋าดูโชว์ท่าเทพ
อะไร เดี๋ยวมันก็ดีดใส่หน้าเป็นไงเป็นไง
เป็นไง แล้วก็แปะเออ
ดูปลาบ้างเด้อระวังแมงวันเกาะปลาเด้ออย่าได้กินหนอนเด้อ
นี่ไงกัปตันปกป้องปลาสลิดอยู่นี่
ไม่เป็นไรเฮ้ย
อย่าเล่นต้นไม้
อ๋ อนัดแรกไม่เป็นไร
<laughs> ไม่โดน